2014 Honda Brio นะครับ เจ้าตัวเล็ก รถน้องโอ๊ต น่ารักเลย นะครับ คันนี้ 2014 นะครับ เลขตัวถังก็จะเป็น DD1 ดูตรงนี้ นะ DD1 เครื่อง 1,200 4 สูบ 1,200 ซีซี รหัส L12 นะครับ 1 2 3 4 จริงๆ เครื่องเนี่ย พื้นฐานเดียวกับ L15 ที่อยู่ใน Jazz City นั่นแหละ นะครับ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่ คิดว่ารถมันไม่แรงใช่ไหม L12 1,200 ซีซีอาจจะไม่แรง สามารถเปลี่ยนเป็นของ เอา L15 มาวางได้นะครับ ถือโอเค รถน้องเขาน่ารักโหลดมาหน่อยหนึ่งล้อ 15 นะครับ ก็รถน้องเขาหาผมด้วยปัญหา ไฟ check engine โชว์หน้าจอ ไฟ check engine ตรงนี้นะขาวๆนะ ผมแก้ละนะครับกำลังแก้อยู่ เครื่องมือเครื่องไม้แก้อยู่ รถไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์ด้วยสาเหตุ Oxygen Sensor เสียนะครับ Oxygen Sensor มันจะมี 2 ตัวนะครับน้องๆ เครื่อง L15 L2 เหมือนกันดูไว้เลย เซนเซอร์ตัวบนตัวนี้ของน้องเขาไม่เสียนะ ตัวล่างเนี่ย ตัวล่างตรงนี้เสีย ตัวล่างมันเสียบอยู่ใต้ท้อง น้องเขาบอกว่าลุยน้ำลุยฝนมาก็เลยเสีย ตามอายุด้วยแหละ พออายุมันถึงแสนกว่าโล จะอายุมันถึงแล้วก็มีน้ำมีความเย็นของน้ำไปกระตุ้นมันก็เสียง่ายนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ผม Sam นะครับ อยู่กับ 2014 Brio นะครับ Armate ก็เหมือนกัน พื้นฐานเดียวกันหมดแหละ นะครับ กล่อง CU นะ ถ้าน้องๆใครที่มีความรู้เชิงช่างนะครับนะ ไอ้นี่ EGR valve นะครับ สามารถถอดล้างได้นะครับ EGR ถอดล้างได้ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปั๊ม <coughs> VSA ABS นะครับ ตัวนี้อย่าไปยุ่งนะครับ อย่าไปยุ่งนะครับ ตัวนี้แพงมาก นะครับ Honda เป็นกันเยอะหมายถึงว่าเสียกันบ่อย คันนี้สังเกตดูไม่เห็นไหมครับ นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้ของน้องเขาเนี่ยรถน้องโอ๊ตเนี่ยเป็นเกียร์ดา เกียร์ธรรมดา เกียร์ manual เกียร์ MT นะครับ เป็นเกียร์ manual ใครที่มองหารถมือสองเล็กๆ ซื้อให้ลูกขับไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นผมว่าโอเคนะ ตอนนี้มือสองก็200,000 กว่าบาทนะครับ กำลังน่ารักทีเดียว ผมเองยังอยากได้เลย อยากได้ Gen 2 แต่ว่า Honda ไม่ทำ Gen 2 ออกมาขายนะครับ 4 คน 4 ที่นั่งหน้า 2 หลัง 2 ถือว่าโอเคนะ ทั้งหลัง การบรรทุกสัมภาระก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่ง แต่เหมาะสำหรับรถวิ่งในเมืองนะครับวิ่งในเมือง หรือนักเรียนนักศึกษาวัยสตาร์ทอัพเพิ่งจบใหม่วัยทำงานเงี้ยโอเคเลยแหละนะครับ เพราะว่ามันประหยัดนะครับ มันประหยัด เดี๋ยวผมกำลังจะลบโค้ดให้น้องเขา ผมให้ดูอะไรก็ได้นะครับ คันนี้เครื่องมีปัญหาก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เกียร์โอเคอยู่นะABS ถุงลมแอร์แบ็กซ้ายขวาโอเคอยู่พวงมาลัยไฟฟ้าโอเคอยู่นะครับ เครื่องยนต์เท่านั้นที่มีปัญหานะครับ ที่บอกว่า พวงมาลัยไฟฟ้าก็โอเคนะ ตอนนี้ผมเปิดมัน standby อยู่มันในโชว์นะครับ ก็คือ ตัวล่างเนี่ย เดี๋ยวผมกำลังจะลบนะ เห็นไหมครับ พอผมลบแล้วก็จะหายไปนะครับ รถน้องเขาโอเคละ สตาร์ทก็จะไม่ติดนะครับ การสตาร์ทยังใช้แบบกุญแจอยู่นะ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูก็ได้ เกียร์ดา ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอย่าให้ตำแหน่งเกียร์มันค้างอยู่นะครับ เห็นไหมมัน standby อยู่ หายละ คือถ้าผมสตาร์ททิ้งไว้ 10 วินาทีนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้า 10 วินาทีแล้วมันไม่ขึ้นมาแสดงว่าถูกต้องตามสูตรทฤษฎีนะครับ ก็คือหาย อะไรพวกนี้ต้องเป็นอะไหล่แท้นะครับ Oxygen Sensor นะครับ อย่าไปซื้อใน Lazada Shopee นะครับ ของปลอม หลักร้อยพันกว่าบาทเนี่ยไม่จบน้องครับ เทคโนโลยีระบบการตรวจวัด Oxygen Sensor ต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะ Honda จะใช้ของ NGK กับ Denso อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างคันนี้โอเค จบเสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ ขอบคุณน้องโอ๊ตนะ ส่งเสียงได้นะครับ น้องเขานั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ น้องเขาเปลี่ยนกระจังมานะครับ เป็นกระจังไมเนอร์ <coughs> ก็ถือว่าโอเคอ่ะด้านหน้าสวย น่ารัก ประหยัดครับผม แต่ว่าความเร็วปลายก็ประหยัดด้วยล่ะ104 105ได้มั่งตอนถ้าอยากปี๊ดกว่านั้นก็ต้องไปโมไปทำกล่องไปแฟลตไปรอมอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็เปลี่ยนเครื่องไปเลยก็ได้นะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรกถ้าผมแนะนำด้านหลังยกแพของ Jazz GE ได้เลยนะครับ Honda Jazz GE ปี 2009 2010 11 12 ประมาณนี้แหละ ยกดิสเบรกทั้งแพมาใส่ มาใส่ Brio มาใส่ Amaze ได้เลยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ